แต่ไม่มีใครจริงๆนะ เรื่องต่อไปครับจะพาไปทานขนมฉือคักกล้วย เป็นขนมแบบฉบับจีนแต้จิ๋วนะครับที่ทำมาแค่ปีละหนในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ ขนมที่เห็นอยู่นี้นะครับคือขนมฉือคักกล้วยของโกเจงหรือว่าคุณกัลยากรแซ่ตั้งวัย หกสิบสี่ ปี ลูกหลานของตระกูลแซ่ตั้งที่สืบทอดวิธีการทำไว้ โกเจงทำขนมนี้ขายที่โรงเจอื่อเค่งเซี่ยงตึ๊งซึ่งเป็นโรงเจเก่าแก่ของจังหวัดพิษณุโลกอยู่ริมถนนสนามบินตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกที่โกเจงเป็นเจ้าของโรงเจครับชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมนำขนมฉือคักกล้วยมาเซ่นไหว้เทพเจ้าเพราะเชื่อกันว่าเป็นสิริมงคลครอบครัวจะรักใคร่กลมเกลียวสุขภาพดีมีอายุยืนยาวเรามาคุยกับโกเจงกันครับ สวัสดีครับโกเจงครับ
ชื่อกัญญากรแซ่ตั้งโกเจงค่ะอยู่ที่โรงเจอื่อเข่งที่สองถนนสนามบินอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ขนมฉือคักกล้วยทำแค่ปีละครั้งเพราะอะไรครับ
เราก็ไม่ค่อยมีเวลาส่วนมากจะเป็นงานของมงคลก็จะทำช่วงตรุษจีนตั้งแต่รุ่นไหนมาก็ทำช่วงนี้กันก็อยากจะทำเหมือนกันนะรุ่นรุ่นเราไม่ไหวอายุมากแล้วแล้วเราใช้ใช้มือทั้งนั้นแล้วเราไม่ได้ใช้เครื่องอะไรช่วยเราใช้แต่มือปั้นกัน
อยากให้โกเจงช่วยบรรยายถึงขนมฉือคักกล้วยหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ขนมมงคลไหว้บรรพบุรุษและพี่น้องกลมเกลียวกันในกลมๆอ่ะส่วนใบโพก็หมายถึงร่มโพร่มไทรของบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยก็จะไหว้ทุกอย่างไหว้รวมกันหมดประเพณีของคนจีนนะเนาะเขาก็เชื่อกันอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกสืบทอดมากันอย่างเงี้ยเป็นเป็นในสมุนไพรนางนวลก็เอามาคัดเอาแต่ยอดยอดเอามาล้างเอามาต้มเอามาปั่นเมื่อก่อนนี้ต้องเอามาโขลกตำตอนหลังก็เอามาปั่นได้แต่ไส้ก็เป็นงาดำเอามาคั่วกับถั่วทองกว่าจะได้แต่ละลูกก็ไม่ใช่ง่ายๆแป้งแป้งเขาก็ต้องไปเอาแป้งข้าวเหนียวมาผสมกับ ไอ้ใบสมุนไพรนางนวลถือขักเนี่ยต้องมาปั่นกับแป้งกับมันอีกต้องไปต้มมันซื้อมันมาต้มเป็นหลายถุงนะกว่าจะได้ลูกแต่ละลูกนะ
ขั้นตอนในการทำขนมนานไหมครับ
นานกว่าจะทำกว่าจะปั้นเป็นรูปแล้วเป็นอาทิตย์อ่ะกว่าจะแกะฉือขักกว่าจะปั่นกว่าจะคั่วงาแล้วปั่นกว่าจะกวนเป็นไส้ขนมต้องทำแป้งข้าวเหนียวอีกอะไรอีกถึงจะมาตัดใบตองทำน้ำมันกว่าจะนึ่งโอ้งานพิธีกรรมเยอะกว่าจะได้
แล้วราคาชิ้นละเท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อนชิ้นละยี่สิบตอนนี้ไม่รู้จะต้องขึ้นป่ะเพราะน้ำตาลก็แพงอาจจะขึ้นเป็นยี่สิบห้าใช่ไหมน่าจะเพิ่มอีกห้าบาทขอขึ้นอีกห้าบาทนี่แหละเพราะมันไม่ไหวน้ำตาลแพงมากงาดำก็แพงแล้วยังต้องใส่น้ำตาลโอทึงนะไม่ใช่ว่าน้ำตาลธรรมดานะคนไทยเขาเรียกอะไรน้ำตาลใส่แดงมั้งโอทึง
รสชาติของฉือคักกล้วยเป็นยังไงครับ
ส่วนมากมันจะนึ่งขึ้นมามันจะเหนียวจะนุ่มจะหอมหอมงาดำมาหอมไอ้ไอ้เปลือกสือขักไอ้สมุนไพรเนี่ยเปลือกมันก็จะหอมจะเหนียวนุ่มเนี่ยแหละเวลานึ่งขึ้นมาแล้วร้อนจะอร่อยมากแต่ถ้าไว้พักสักหนึ่งมันก็จะเย็นจะแข็งนิดๆแต่เราก็ไปนึ่งมันจะหอมจะนุ่มอร่อยบางคนก็เอาไปทอดก็มีบางคนก็บอกว่าทอดก็อร่อยนะนิ่มอร่อยหอมแต่แล้วแต่เขาชอบกัน
สำหรับคนที่อยากทานขนมฉือคักกล้วยของโกเจงนะครับผมก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ตรุษจีนจะไม่เหงา ถ้าได้แบงค์เทาในซองแดง โอ้โห กินกลางไงแหละนั่นเพื่อน เฮ้ย สักหน่อยปะล่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมกับรายการทำดีรวยได้ครับ กับผม gunnapat นะครับ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ